友よ覚えているかい？いつか一緒に見た夕日を今でも忘れない。主なきさあこの時に僕たちはそう歩き出そう。誰もみんな弱い生き物さ。愛の気配探しながら先へ進む。
เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มีการจัดแสดงสเตจครบรอบ สิบหก ปีของ AKB48 และก็ได้มีการประกาศการออดิชั่น AKB48 รุ่นที่ 17 ขึ้น นับว่าเป็นเวลา ห้า ปี สี่ เดือนแล้วที่วงไม่ได้ออดิชั่น เด็กสาวที่มีพรสวรรค์เข้ามาในวงเลย และครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งในรอบ ห้า ปี ที่วง เอ เค บี นั้นจะรับสมัครออดิชั่น เด็กสาวที่มีความฝันในการเป็นไอดอล และมีพรสวรรค์ในด้านการเต้นและร้องเพลง เพื่อให้พรสวรรค์นั้นบันดาลชีวิตของเด็กสาวเหล่านั้นได้ โดยได้เปิดให้ออดิชั่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเหล่าเด็กสาวเหล่านั้นต้องมีอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ ปี จากนั้นในวันที่ สามสิบ เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง วง AKB48 ได้ทำการประกาศผ่านทางแอปพลิเคชันโชว์รูมว่า ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง จะมีการไลฟ์สดเปิดตัวเมมเบอร์ AKB48 รุ่นที่ 17 ที่ theater ของ AKB48 และจากนั้นก็ถึงเวลาที่เหล่าโอตะทั่วโลกรอคอย วันที่ สี่ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ณ theater ของ AKB48 ได้มีการเปิดตัวเมมเบอร์รุ่นที่ 17 โดยมีเมมเบอร์ที่เข้าร่วมเป็นพิธีกรในการเปิดตัวคือ คาชิวากิยูกิ รุ่นที่ สาม มุรายามะยุยรี่ รุ่นที่ สิบสาม และมุไคจิมิอง รุ่นที่ สิบห้า เมื่อพิธีกรได้ประกาศพูดคุยกันพอประมาณแล้ว ก็ได้ถึงเวลาของการแสดง โดยการประกาศเปิดตัวเริ่มจากการแสดงเพลง โอโกเอะไดมอนด์ ซิงเกิลที่ สิบ ของ AKB48 ซึ่งทางรายการ Ota spoiler นั้นได้เคยทำคลิปข้อมูลเพลงนี้ไปแล้ว ถ้าอยากดูสามารถกดลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้ หรือสามารถกดที่ไอคอนมุมบนขวาที่หน้าจอได้ณตอนนี้ ซึ่งการเปิดตัวสมาชิกรุ่นที่ สิบเจ็ด ครั้งนี้นั้นมีถึง สิบเอ็ด คน ดังนี้ ซาโตะไอริ มาซาอิมายู ยามาซากิโซระ โอตะยูกิ ฮิราตะยูกิ มิซึชิมะมิยุ โคฮามะโคโคเนะ ฮาตาเกะยามะโนโซมิ ฮาชิโมโตะเอริโกะ โฮเตอิโมกะ และฮาเซกาวะนีนะ ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด คนนั้นมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ปี และมีสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดคือ ฮาตาเกยามะโนโซมิ ที่อายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น และสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดคือ ฮาเซกาวะนีนะ อายุ ยี่สิบ ปี และพิเศษสุดๆคือรุ่นนี้ก็ได้มีน้องสาวของซาโตะคิอาระ สมาชิกรุ่นที่ สิบห้า ของ AKB48 นั่นก็คือซาโตะไอรินั่นเอง ซึ่งตอนนี้วงก็มีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คนแล้ว ซึ่งขณะนั้นก็ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง และช่วงท้ายก็ได้มีการประกาศว่ารุ่นที่ สิบเจ็ด ทุกคนจะได้เข้าร่วมงาน ที จี ซี Teen Fukuoka เหล่าสมาชิกรุ่นใหม่ทุกคนต่างดีใจกันยกใหญ่ จนโฮเตอิโมกะประทับใจมากถึงขนาดน้ำตาคลอเบ้ากันเลยทีเดียว และจากนั้นก็ยังได้มีการประกาศเพิ่มเติมอีกว่าจะมีกำหนดการไลฟ์ผ่านทางแอปพลิเคชันโชว์รูมของรุ่นที่ สิบเจ็ด โดยได้แบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆ และในไลฟ์โชว์รูมของรุ่นที่ สิบเจ็ด ครั้งนั้น ก็ได้มีการประกาศว่ารุ่นที่ สิบเจ็ด ทุกคนจะได้ร่วมขึ้นแสดงละครเวทีของ AKB48 ที่มีชื่อว่า AKB48 Team แปด Kids ซึ่งเป็นละครเวทีของ AKB48 Team แปด จัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ที่ The Galaxy Theater ณ กรุงโตเกียวอีกด้วย และก็ยังได้มีการประกาศเกี่ยวกับการวางจำหน่ายซิงเกิลที่ ห้าสิบเก้า ของ AKB48 ที่มีชื่อว่า Moto Kare Desu
だからなんだって話じゃなくて、そんなこともあるよなってことで意外に。
ซึ่งจะวางจำหน่ายในรูปแบบ ซี ดี ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย และตอนนี้วง AKB48 ก็ได้ออดิชั่นมาทั้งสิ้นถึง สิบเจ็ด รุ่นกันแล้ว และรุ่นที่ สิบเจ็ด รุ่นล่าสุดที่ทุกคนจับตามองนั้น พวกเธอจะสามารถสร้างความนิยมให้กับแฟนๆ มากน้อยแค่ไหน คงต้องรอติดตามกันต่อๆไป แต่ในวันนี้นั้นเวลารายการนั้นหมดลงแล้ว พบกันใหม่ได้เทปต่อไป สวัสดีครับ